ครับวันนี้ก็มา กับช่องทรงชาแนลครับ เตรียมกับข้าวถวายภัตตาหารหลวงปู่ <laughs> มีญาติโยมมากราบหลวงปู่แต่เช้า
มาแต่เช้าเมื่อวานก็มา
<laughs> ยำภัตตาหารโอ้ครับ
เมื่อวานมาไม่พอดีท่านไปเมืองเข้าเมือง
กลับไปกิจนิมนต์กับเจ้าหอเมื่อวานไปเจ้าหอโคราชครับ
ค่ะ ใส่จานไว้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวจานนะพอจะส่งไปหาจานมาใหม่
ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรหรอกมีแต่พระผงก็น้ำพริก
ค่ะ ค่ะค่ะ ออกมาเอาจานมา
เดี๋ยวเอาจานใส่เปลี่ยนจานให้
ใส่หม้อ
มีต้องเอาถ้วยเอาอะไรไหม
เอามาไว้ลูกนึงแล้วก็ จาน
จะเตรียมภัตตาหาร นี่ครับถ่ายทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้อันไอ้นะจ้า
เดี๋ยวเอาพักมาใส่เลยกัน
มาจากไหนเนาะครับตอนนี้โทษครับ
ฮะ
จะมาจากไหนเนาะครับ
น้องก็เรียกค่ะ
โอ้
เมื่อวานก็มาเอาข้าวหลามมาไว้
<laughs> นี่ มาจากหนองหัวแรด ครับ ญาติโยมมาจากหนองหัวแรด <laughs> ทหารมาถวายหลวงปู่ ถวายแล้วหลวงปู่
ตรงเด้อ
ครับ
เขาเนี่ยไปใส่เลือดใส่
โอ้ครับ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 
ใส่แก่เขาบอกว่าหวาน
โอ้ <laughs> สาธุสาธุ
เขามาไว้นี่
หลวงปู่หลวงปู่ให้ เอา
โอเค มาโยมมา
สวัสดี มาแต่เช้าเลยอันนี้
วันอยากคิดไปก็หลวงปู่ฉันมันก็รุ่นไงเลยพากันมาเลย
ฉันไม่ได้มันมีแต่อะไรวะนี่มีหมูสะเต๊ะ
โอ้
มีกระเพาะปลา
เป็นก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้นั่นแล้วว่าหลวงปู่โอ้ฉันไม่ได้วะ
อาหารแค่นั้นเลย พระอ้วนยังฉันไม่ได้เลย
เออ
อันนี้ปลาร้ากูได้ไหม
อืม
นะ
นะครับ
มันกูฉันเลยปลาร้า
นี่ผมไม่ฉันหลวงว่าปลา
เนี่ยปลาร้า
โอ้ป้าผสมฉันผสมฉัน
ปลาร้ามันจะผสม
นะ
ผสมไม่ได้มาเอาปลาร้ามีผสมกับปลาร้าไงรู้ว่าต้องผสม
โอ้โห กาแฟ
มีปลาไหลมั้ย
โยมอาบน้ำมนต์นะ
เจ้าหมาตายหมาหน่อยตาย
ตัวไหนไอ้เฮียงที่เฮียงนี่นะ
ไอ้แห้งน้อยที่ว่าออกมาทีหลัง
เออเออ
มันเลยเอาไปฝังไปอะไรเรียบร้อยเช้า
นี่เฮียงตายแล้ว
ลมกล้วยเอ้ย
นมกล้วย
ไปตามอัน อามาอาบน้ำมนต์ให้โยมได้
ปวด
โอ้หลวงปู่บอกให้มนต์พระมาอาบน้ำมนต์ให้โยมดาว่านั่นนะ
หลวงปู่สบายดี
สบายสบาย
วัน <laughs> วันเกิดหลวงปู่ว่าจะมาเลยติดธุระไปประชุม เลยไม่ได้
ไหน โยมอยู่ที่ไหน
คนหลายหลวงปู่ น้องแรก
ก่อนหน้าวันเกิดเลยครับหลวงปู่เขาโรงพยาบาล2 คืน3 วัน2 คืนไปให้น้ำเกลือก็โรงพยาบาลน้องมันมากเองนี่ครับ ผมก็พากันไปดูไปนั่น พากันเสียเส้นกัน
ว่าน้ำมนต์ตามโลก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
ญาติโยมจากหนองหัวแรดนะครับเนาะมา
นิ
ถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับเนาะ
วารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สัง
โอโหชยามะ
โอชยามะ
โอภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
อัมหาตัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมภัตตาหาร
พร้อมภัตตาหาร
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติ
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลและ
เอาไปเทศโยม
ใส่ไปสิ ต่อเลยเนาะ
และ เอาพรเด้อ
จ้า
ยะถา พุทธ กรวดน้ำนี่ เดี๋ยวมาดูลูก ถ้าไม่มีน้ำก็น้ำใจก็ได้นะ มีไหม
ใส่ไว้
ตักเลย ยะถาวะหา พุทธา ริ นัง ตันัง อุปกัปปติตังปฏิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังสาธุ โยมเอากับข้าวไปลูกเด้อ หาแม่ครัว
เก็บหม้อข้าวไว้ก่อน
โยมอาบสบู่ไหม
อาบหมด
ไป
เออครับ คืออาบเลย
โยมไปดูถ่ายเองเด้อ มีแกงอะไรมาบ้าง
มีทอดหมู มีหมูต้มกับหมูต้มหัวหมู
แต่หมูหมู
อ๋อ
หมูฉันไม่ได้เลยหมู
ถามตัวแกงมา ไม่ชอบผงชูรส
หลวงปู่ฉันลูกน้อยอยากทำให้หลวงปู่ฉัน
ฉันปลาเลย
ใช่
ลูกปลามาเต็มกันเลย หาแต่ปลา ไม่ได้แล้ว ได้ปลาร้าทอด
เออ
ครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ มีญาติโยมมาถวายภัตตาหาร มาถวายสังฆทาน ครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับเนาะครับ วันนี้อากาศก็มีแดดขึ้นมาหน่อยๆ นะครับเนาะ
ต้มผักให้หลวงปู่
ครับ ต้มผักแล้วก็ย่างปลา ครับ ไปพบกับคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ